สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขสบายดี FC ทุกท่านเด้อ บ่ว่าในประเทศและต่างประเทศ พบพ้อกับซ่องชะนีป่า บรรยากาศยามเที่ยงๆ ท่านผู้ชมเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นมื้อปั่นข้าว แบบว่าทยอยปั่นนะท่านผู้ชม คันปั่นทีเดียวน่ะ พ่ออาเนยบอกว่ามันบ่ไหว ว่าซั่น ต้องทยอยปั่น เพราะว่าเฮาสิขนขึ้นเล้าขึ้นเฮียอีก เพื่อสิแล้วเนาะ แบบว่าคนก็มีแต่ผู้หญิง มันละเหนื่อย เฮ็ดทีละแบบว่าค่อยๆ เฮ็ด เฮ็ดทีละน้อยละหน่อย ตอนนี้ก็แดดแฮงๆ ท่านผู้ชมเอ้ย แดดแฮงหลาย ซอยเพิ่น เพราะว่าเพิ่นมาหน่อยคนเนาะ ก็เลยซอยเพิ่น พ่อใหญ่จ้อยก็เวียกหนึ่งอีกได้ท่านผู้ชม ผู้เพิ่นขึ้นไปปีนขึ้นเอาเฟืองผู้ เพิ่นไปเหยียบเฟืองลง แบบเพิ่นก็ดีใจหุ่มๆ นั่นแหละ มาปั่นใส่โดมเพิ่นเลยเนาะ เพิ่นเฮ็ดไว้ ผู้เพิ่นมานับข้าว พ่อใหญ่จ้อยนับข้าว พ่อใหญ่จ้อยกำลังตั้งใจนับ พ่อใหญ่จ้อยก็ โอ้ย เพิ่นก็ทุกข์ลำบากได้ท่านผู้ชมเอ้ย พ่อใหญ่จ้อยนี่ทุกข์หลาย แบบมีแต่ลูกผู้หญิง อันนั้นอันนี้ แต่แม่นเพิ่นอยากซอยแล่น ซอยลูกซอยเต้าได้ เห็นว่าเพิ่นจ่อยนั่นนี่นะ โอ้ย ลูกเต้าให้พักผ่อนก็แม่นเพิ่นสิพัก ความทุกข์เพิ่นขนไปถิ่มก็บ่เบิด พ่อใหญ่จ้อยนะ คันบ่อีหลีอีหลอก็บ่ได้กุ้มลูกกุ้มเต้าได้ เพราะว่าลูกเพิ่นก็มีแต่ผู้หญิง บ่มีผู้ชาย บ่มีผู้ซอยเหื่อซอยแฮงเพิ่น แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดหยังได้ เฮาก็พยายามซอยเพิ่น ซอยเพิ่นให้มันได้นะท่านผู้ชม ถึงสิเมื่อยก็แบบอดทนอีหลีอีหลอได้สะนีนะ แต่กี้ไถควายสะนีก็ยังเคยไถกับพ่อใหญ่จ้อยเลย ไถไล่ก้นกัน เฮ็ดนา แต่กี้ความทุกข์หาไปถิ่มก็บ่เบิดเนาะ อันตัวเองบ่มีควาย ไปยืมควายเขาเจ้า แบบว่าควายพี่ควายน้องหั้นแหละ เขาเจ้ายังบ่ให้เลย เขาเจ้าบอกว่าย้านควายเขาเมื่อยนาหลาย ได้ควายอันเจ๊หนวดไปแล้วท่านผู้ชม เจ๊หนวดเอาอันควายมาให้ไถนา ควายกระดำโตสองโตนี่แหละ ก็มาเปลี่ยนกันไถ บ่อนใดอันนั้นก็ขุดเอากับพ่อใหญ่ โอ้ย ชีวิต นาที่ว่าเพิ่นมาสาวอันนี้นะ มีแต่พ่อใหญ่จ้อยกับแม่ใหญ่จื้นได้สาวไฮ่สาวนาเลยท่านผู้ชม เพราะว่าพ่อแม่เพิ่นให้กะป่าเนาะ ป่าควายเขานะ แม่ใหญ่จื้นจะมานั่งถ่า แบบว่าเขาปานละย้านว่าซั่น ย้านจนมันกินอิ่มจนมันเมื่อย พอแล้วจังมันย่างออกไปเอง พอแล้วจังได้ท่านผู้ชม อันนี้สิเป็นสวนหญ้าเพิ่น สวนหญ้าหวานเนาะท่านผู้ชม พุ้นแหละ สวนหญ้าหวานพ่อใหญ่จ้อย พ่อ เจ้ามาปลูกนี่กกสังไพรบ่ แม่นบ่ กกสังไพร เออ สองกอ พ่อใหญ่จ้อยเพิ่นเอากกสังไพรมาปลูก ฮะ อ้าวเหรอ นึกว่ากกสังไพร คือว่าปลูกใกล้กันแท้สะ โอ้ บัดมันกอใหญ่มันติดกันแล้วนะคะพ่อ เป็นไง เมื่อยบ่พ่อ เมื่อยบ่พ่อ งัวอิ่มคักอีหลีเนาะ จนเป๋เลย บ่ฮู้ว่าสิได้จักสอบท่านผู้ชม แม่น้องอเนยย่านแต่กระสอบบ่พอ มันสิเหลือส่ำใดนี่ บ่สำบายค่ะว่ะ บ่ฮู้สิได้จักสอบ ท่านผู้ชมมารอลุ้นนำกันเนาะว่าสิได้จักสอบ ก็สิได้หาข้าวหาน้ำให้เพิ่นกินก่อนไปเนาะ ย่านเพิ่นเมื่อย เพิ่นปั่นแล้วก็สิให้เพิ่นกินข้าวซะก่อน โอ้ ลมพัดวีๆ นะ แม่น้องอเนยกับพ่อน้องอเนยเพิ่นเข้าไปซอย สนี่จนออกมาล่ะ สนี่แบบซอยละแบบ มันปั่นแต่เฮิงน่ะนะ มันเต็มลานหมดเนี่ย เฮาซอยนะ เฮาจนออกมาแล้ว คนปั่นข้าวเพิ่นก็มาหน่อยเนาะ มาแค่สี่คน คนที่ห้าป่วยว่าซั่น บ่สำบาย สีแล้วกับแม่น้องแก้มบุ๋มหากะมา โห เพิ่นก็กึ่งเขาก็ถึก เพิ่นมา มาหามซอยกันละเฮ้ย มา ตอนนี้พ่อน้องอเนย สนี่เมือเอาข้าวขึ้นเล้าท่านผู้ชม โอ้ย เหี่ยแล้วนี่ ดู คานไปเป็นคานไปเลยท่านผู้ชม มาแต่ก้มเบิ่งข้าว เพราะว่าไปข้องกับต้นไม้ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อท่านผู้ชม เมื่อกี้ ใส่เกียร์หนึ่งอะนะ เกือบเป็นไม้ถางตา เกือบแบบสาวตาดี
ไม้ถางตาตาบอด แล้วโลด
แล้วโลด
ไผสิมักก็เลยเนาะ
แม่น ยันคนหนีเบิดอยู่
ยันไผก็มักนำสาวตาบอด
แม่น โอ้ บ่าวต้นกล้าเนี่ยเว้าถูกใจ แก่ข้าวท่านผู้ชม แก่ข้าวขึ้นเล้าขึ้นเฮียแล้วเด้อ แก่ไปนำเนาะ ปั่นทีเดียวก็บ่ไหว แต่นี่ก็ยังรถไถคานเอามื้อนี้นี่ ใส่เกียร์ 2 ก็บ่ได้ ต้องใส่เกียร์ 1 มาแต่นาพุ้น เพิ่นใส่เกียร์ 1 เอาท่านผู้ชม พ่อน้องอเนย อันนี้จะเอาขึ้นเล้าใหญ่เลย ก็มาฮอดเล้าเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชม หากะเอาขึ้นเทื่อแรกท่านผู้ชม ป้า นี่พ่อใหญ่จ่อยเพิ่นปัดเล้าเคลียร์เล้ามื้อเช้านี่เนาะ อันนี้เฮาก็แนวพาดข้าว เพราะว่าเฮาจะไปพาดข้าวเจ้าเนาะ เพิ่นยังจ่งไว้อยู่ พ่อใหญ่จ่อยเพิ่นตักออกจนเบิดข้าวในเล้าเนาะ เพิ่นจะเอาแต่ข้าวใหม่ลงไปใส่เลยบาดนี้ ไปใส่อันนะ ใส่ถ่านขายท่านผู้ชม นี่สอบที่ว่าเทพื้นนะเนาะ มาไว้ซานเล้าไว้ใส่ถ่าน
นี่เป็นใหญ่มาก
โอ้ ไปใส่ไม้ขึ้นไปเลยเนาะ
วันใหม่ อันนี้ก็ไอ้หยังวะ
สลาดเนาะปีนี้
ระบบออโต้แบบหมุน
เมื่อปีนี้สลาดขึ้นวะ
ปีหน้าให้ปีมืด
มือค่ะกะเลยปีนี้
บ่เห็นว่ารถใหญ่ๆเขานะ
เห็นอยู่
เขาจะคนโยนใส่โยนใส่ มันก็ไหลขึ้นเอง
มาแล้วพ่อใหญ่ยังสิเทอยู่บ่หรือใดนี่นะ เออ
อันนั้นอย่าเอามือไปลองนะ ขาดได้ เดี๋ยว
เสื้อหน่อยให้นะพี่น้อง
ขาดใช้โอ้โหได้เลย
อารมณ์บ่ดี ตอนนี้ก็รอบสองท่านผู้ชม รอบสองตอนนี้
ไปดีกว่าลูก
น้องติ๊กกี้มานำ คนเก่าคนเดิม
คนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมคือน้องติ๊กเมื่อกี้นะ
เก่าคนเดิม เพิ่มเติมคือน้องติ๊กเมื่อกี้นะ
เพิ่นมาขอกินไทยนั่นคือสอบขี้แกบลงแล้ว
โอ้ย
คือสอบขี้แกบแล้ว
แต่เมื่อกี้นั่งซื่อ
ๆ แบกกระสอบ แบกกระสอบขี้แกบกระโดดลงรถนะ แบกกระสอบกระโดดลงรถ
โอ้ย รอบสอง อุ้ย มันเนี่ยจะมางามแท้นี่
งามบ่งาม นี่บ่
งามได้เนาะ ฮะ
งามเป็นบางบ่อน
ไม่ต้องบ่อนเนาะ งามงาม อันนี้เพิ่น
หนองบัวบ่ได้ใบหล่น
บ่ โอ้ คือดีแท้ ของเต็งหล่นอยู่บ่ใบมันน่ะ
โอ้ หล่นได้บ่ล่ะ
โอ้โต หากันได้สองเที่ยว เที่ยวเท่าไหร่นี่นะ
เที่ยวละ 20
เที่ยวละ 20 ฮะ ทั้งหมดได้จักสอบมัดแล้วยัง
ยังบ่แล้ว
ยังบ่ทันได้ ยังแต่ว่าตอกสั้นนี่ออกไปมา มาตักยังตอกยาวนะ ตอกสั้นก็มีบักหลายหนึ่ง
ยังบ่ทันได้สะเลยพี่น้อง สะเลยบัดบั้นท้ายพี่น้องเอ้ย
แล้วแต่ว่าเกี่ยวข้าวเฮานะ ฮะ
พอเนื้อมันยังบ่เคิ่งแม่
ถ้าเคิ่งมันก็บ่ได้ 200 แล้วข้าว
ปีกายยัง ปีกายขนาด ปีกายนี่ขนาดลุบยังได้ 260 เนาะ ขนาดข้าวบางๆ แซ่นะพี่น้องเอ้ย ปีนี้ข้าวเพิ่นหนาเกี่ยวบ่ไปบ่มาเลย สรุปบัดวันท้ายพี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าแม่จื้นดีใจ <laughs> อีหลี
ถ้ามันบ่ได้
พ่อใหญ่จ่อยไปไล่งัวมาแล้วจ้ะ
แถวกลางยังบ่แตะให้
แถวกลาง
แม่นแม่น แถวกลางมีแต่ไฮ่ใหญ่ๆ เนาะ ไฮ่ละ 10 สอบ บ่แล้วหน้าไฮ่โง่นะแม่ ปีกายนี่เกี่ยวแล่นแถวหน้าไฮ่โง่
หน้าไฮ่โง่บ่ทันได้เกี่ยวบ่
บ่แล้ว ปีกายนี่เกี่ยวแล่น ข้าวทางหน้าไฮ่โง่
บ่เกี่ยวนะ ใส่เสนาหน้าไฮ่โง่ก็คือยัง
เกี่ยวอ้อมไปทางเนาะ
เกี่ยวแถวหน้าอารมณ์
แถวใต้ก็เบิด แถวเหนือก็เบิด
แถวเหนือไปฮอดแต่ก็ข้อหนึ่งสิเบิดไปไส
ก็ข้อใช่ จนสุดหน้าไอ้ตั้งบ่แม่นบ่
ยังแล้ว หาของก็ข้อ เกี่ยวตามเฮาดำก่อนว่าซั่นซะ ดำก่อน มื้อแรกฮอดไสก็เกี่ยวฮอดหั่น ขาด
สอบเก่ายังไม่ใช่นะ ใช่แล้วขวางข้างนะ ถิ่มลูก
สอบนะแม่ ใช้ได้ครั้งเดียว
แม่น สอบเวียด
ครั้งที่สองใช้บ่ได้
ขาด
เขาก็ชมราคามัน แต่มันดีสอบกระต่ายก็ไม่
แล้วกระต่ายชอบ โอ้ย นะ
หมูฮ้องทางนั้นก็ได้
บ่สบาย
เอาสิ ผู้อยู่ในก็ได้
บ่เดือง บ่เดืองเลย ยืนเบิ่งจะเดือง
หากะนอน บ่าวเสือน้อยน่ะจ้ะลุง ป้าสนี่
เขาฮอดไสละจูนะ ฮอดแล้วบ่ปากซองนะ
ก็สิฮอดแต่ว่า
ยังบ่ทันได้ไปอยู่